MG EP Plus รถไฟฟ้า 100%รูปทรงสไตล์ Station Wagon ที่ราคาน่ารักที่สุดเพียง 671,000 บาทค่ะ
แต่มองไปเจอฉับพลันนั้นเธอก็เมื่อมอง
MG EP Plus รถรูปแบบ Station Wagon สไตล์ครอบครัว ใช้งานง่าย นั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ
ที่บอกคิดยืนยันแอบรักเมื่อวันก่อน
MG EP Plus ภายในมาพร้อมกับความคลาสสิก พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน
จิตใจละเมอติดยังฝังตรึง
MG EP Plus ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 380 กิโลเมตร
เวลาให้ฝัน
เจ้า MG EP Plus รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ
บอกเธอ
ภายในเป็นเบาะหนังสังเคราะห์สีดำทั้งคัน เจ้า MG EP Plus เราก็มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ
จากวันเป็นเดือนจิตยังฝังเตือนให้แอบ
เจ้า MG EP Plus มีโหมดการขับขี่ให้เราเลือกถึง 3 โหมดค่ะ Eco Normal และ Sport ค่ะ
ผ่านไป หัวใจจะบอกรักจำนั้นแต่ฉันไม่
ห้องโดยสารทางด้านหลัง นั่งสบาย กว้างขวาง และมีที่เท้าแขนกลางให้ด้วยค่ะ สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วย
ใจละเมอติดยังฝังตรึง ความรักมันเรียก
ตอนนี้นะคะเจ้า MG EP Plus เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคารถเหลือ 671,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรือนะคะของเราจะเลือกรับเป็นฟรีดาวก็ได้นะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมทักมาที่เพจจิ๊บบี้นะคะ มีหลายท่านนะคะ กังวลว่าน้องจะจุสัมภาระได้เยอะไหม บอกได้เลยค่ะว่าจุได้เยอะมาก กระเป๋าใบใหญ่ๆได้หลายใบเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเจ้า MG EP Plus ตัวนี้ค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกมากๆเลย เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับเจ้า MG EP Plus ตอนนี้ค่ะ เรามีทั้งฟรีดาวน์หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักมาที่เพจจิ๊บบี้ได้นะคะเซลล์จิ๊บบี้กับ MG ค่ะ หรือนะคะโทรมาสอบถามกันได้ที่ 0918309993 นะคะ จากกันไปนะคะ ตอนนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันกด Subscribe ให้จิ๊บด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ใจละเมอติดยังฝังตรึง ความรัก